ที่สองครั้งที่สองเอาเอาให้ดีหลังบวกเบอร์แม่ตรงนี้เราช่วงชิงจังหวะกันเลยวะเออตำรวจจ๋าเจ็ดรอบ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 อีกร้อยห้าสิบแต้มโดยประมาณเอาละหลังบวกเบอร์โดนละโดนละอีกทีแล้วโตเต๋ เดี๋ยวตะโกนสวยนุ โตเต๋ก็ชื่อบูโตเต๋โตเต๋อ่าโตเต๋ยกไปแปรเบอร์หนึ่ง หลังบวกเบอร์เอาที่อย่าหลับ ไอ้ห่าเอ้ยไอ้ห่าจะยิงถ้าพุ่งรับรับฟุตบอลไม่ได้ลุกยากไหมเออเออแม่ทุกคนเอาใจเชียร์ว่าตำรวจน้ำเรา
โอ้โหลมมาแล้วลม
สู้หน่อย
ลมมาแล้วลมมาอีกแล้ว
อ้าว สิบตำรวจเอกสุรกุลสวยลูกสอนอหนองจอกเอาเถอะหน้าดินแดงของไม่ขวัญไม่เหลียว
เข้าอ่าหลังบ่วงออสใหญ่ทั้งโลกนะ โอ้โห
ยกไปทีเดียวเว้ย
ชน บ่วงมันไม่หันรับ
เฮ้ย หกนาที
เหลือหกรอบครับหกรอบมาบ่วงมือครับของ
มาหกเบอร์สิบห้าสิบห้าเต็มเลยเบอร์หนึ่งจ๋า
ของหมวดเฟรมครับหมวดเฟรม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเบอร์ห้าก็โดดมาเด็ดแล้วจะรู้สึก แล้วจะรู้เบอร์แปดก็ยืนพอแล้วยืนถ่ายแบบ
โอ้โห บ่วงไม่รับอีก
ยืนถ่ายแบบ อ่าแล้วเบอร์แปดก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นตำรวจก็จริงครับแม่อยู่แถวชลบุรี
หยอดหยอดแล้วนะ ผมว่ามันหยอดหยอดแล้วนะออสใหญ่ก็ตีหยอดหยอดแล้วนะบ่วงไม่รับ
วันเสาร์อาทิตย์ก็ออกร้านขายอ่าร้านขายร้านขายนะครับจ๊อกหน่อยจ๊อก
บ่วงมันรับเนี่ยเต็มไปนานแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาละ
เคาะเปาะขอบบนเนี่ย
หกนาทีเบอร์ห้าก็ไม่ธรรมดาเป็นตำรวจที่หนองจอกนะครับ
ตรงตรง หน้าบ่วงมันให้มาก็เรียบร้อยไปแล้ว
แล้ววันธรรมดาวันไหนวันหยุดก็ไปพายเรือแถวคลองนู่นคลองแสนแสบ
ถือว่าตี ถือว่าตีเข้าเป้า
เอาลามเข้าไปเอาละครับ
เข้าเป้ามากครับ
เออเอาไอ้ห่าเอ้ยเออออระวังออระวังออระวังเอา ไอ้เบอร์เบอร์ติดกู ไม่ยอมเข้าเอามาตั้งเออแปดคะแนนไปว่าตอนนี้อาจารย์โบยหนูได้ขอเจ็ดลูกห้านาที ห้านาทีขอเจ็ดสิบแต้ม
เหลือห้ารอบ
เอาแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงเบาหวิว